สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Idle Adventure ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปดูตัวละครอย่าง Seven Knights ในเกมนะ ว่าแต่ละตัวมีความสามารถอย่างไรจากการเช็คอินนะครับ เช็คชื่อวันที่ สาม เจ็ดโมงเช้าเนี่ยเราจะได้สุ่ม Seven Knights ทุกคนคนละ หนึ่ง ตัวไปติด ไอ ดี เลยนะ แล้วแต่ละตัวมันทำอะไรบ้าง skill combo ควบใครหรือว่าใช้ไม่ได้กับใคร ทับกับใคร เพื่อเพื่อนๆจะตัดสินใจรี ไอ ดี หรือเปล่า อันนี้ก็ลองฟังความคิดเห็นจากผมได้ครับ แต่ก่อนอื่นขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ ร้าน Elastic Shop นะ ก็รับเติมเกม Seven Knights Idle Adventure เติมถูกกว่านะครับ สามารถไปใช้บริการได้ แน่นอนว่าทางตัวเกมนี้ก็เติมถูกอยู่แล้ว แพ็คค่อนข้างเป็นมิตรพอสมควรนะ ถ้าเติมผ่านร้านอีกเนี่ย คุณก็ได้รับความถูกกว่าเข้าไปอีกนะ โอเค ทีนี้เรามาคุยกันก่อน เกมนี้เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า buff เหมือนกันอยู่นะครับ ผมยกตัวอย่าง buff เอ่อ critical ละกันของเป็นของไรอันละกันนะ เพราะว่าผมมีไรอันอยู่เนาะไรอันเนี่ยนะครับจะมี buff อัตรา critical level ห้า เพิ่มอัตรา critical level ห้า ผลคือเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเราไปดูตัวละครที่เป็นออร่า buff cri เนี่ย ซึ่งก็คือในส่วนของเซรานะ เซราอยู่ไหนนะเซราอ๋อเป็น unique เนาะเซรานะครับ ออร่าของเซราเป็นการโจมตีเฉียบคมเลเวลสี่ เพิ่มอัตรา critical สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าชื่อ skill ของเซรากับไลอันคนละอย่างกัน นั่นหมายความว่าตัวละครเซราและไรอันสามารถใช้งานร่วมกันได้ ส่งเสริมกัน buff บวกกันเข้าไปเลยนะครับ ใช้งานได้แม้ว่าผลลัพธ์จะเป็นการเพิ่ม critical เหมือนกันก็ตามนะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องสังเกตนิดนึงครับ เพราะว่าตัวละครบางตัวมันจะมี buff ที่เหมือนกันแต่เลเวลแตกต่างกัน กรณีนั้นจะปรับใช้เลเวลสูงสุดนะ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Seven Knights กันบ้างดีกว่าว่า Seven Knights ทั้ง เจ็ด ตัวในเกมเนี่ยมีตัวละครอะไรบ้างและมีความโดดเด่นอะไรยังไงบ้างนะ ผมขอเริ่มจากตัวละครอย่างลูดี้ที่เป็นตัวมัสคอตของเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก่อนเลยลูดี้เนี่ยผมขอเริ่มที่สรุปก่อนนะครับ สรุปลูดี้เก่งไม่เก่ง สายฟรีไม่เก่งครับ <laughs> สายเติมเก่งครับ เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมนะครับมี rate up ลูดี้คุณสามารถทำลูดี้สี่ดาว ห้าดาว หกดาวได้แบบตั้งแต่ต้นเกมเลย ถ้าคุณสามารถเติมเพื่อเปิดตู้ตัวละคร pick up เพิ่ม หรือคุณจะยอมเปิดนะครับตู้ธรรมดาให้ถึงขั้น หก แล้วเอาทรัพยากรเนี่ยมาลงเปิดลูดี้ก็ได้ อันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่จะดันลูดี้ไปเลยนะ แต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ว่าทำไมผมถึงบอกว่าลูดี้ดูจะไม่ค่อยเก่งสำหรับสายฟรี หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวแท้งในเกมนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่า buff อมตะ กับโล่ Void Shield ลูดี้จะไม่ใช่ตัวละครประเภทนั้นลูดี้จะยืนแท้งด้วยความถึกตรงๆมาป้องกันดิบๆของตัวเอง แล้วก็อาศัยการ heal หรือว่าการฟื้นฟูจากตัวเอง แล้วก็จากเพื่อนในทีมทำให้มันต้องใช้ stack สูงมาก ต้องปั้นดาวเยอะ ต้องเลเวลค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะต้องเลเวลนำตัว damage ถึงจะยืนรับ damage เป็นตัวแท้งตัวหลักของเกมได้ ยกเว้นคุณจะเล่นแท้งหลักเป็นตัวอื่นในช่วงต้นเกมแล้วเอาลูดี้มา support อีกที เพราะว่าลูดี้จะมี buff เพิ่มโล่ทนทานหรือว่า ห้า หรือเพิ่มพลังป้องกันให้กับทั้งทีมได้เซเว่นไนท์จะสามารถ buff ให้กับทั้งทีมได้นะครับ เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของกลุ่มเซเว่นไนท์เลย กลุ่มอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะ buff ตัวเอง ยกเว้นตัวละครประเภทออร่าที่จะแจกออร่าทั้งทีมได้ และออร่าส่วนใหญ่จะจำกัดสาย แต่เซเว่นไนท์จะไม่จำกัดสายนะครับอ่ะลูดี้จะช่วยเพิ่มถึกให้ทีมครับทำให้ทีมถึกขึ้น แน่นอนว่าถามว่ามันห่วยขนาดนั้นไหมมันไม่ได้กากหรอก เพราะว่ายังไงมันให้ทั้งทีมถึกขึ้นเนี่ยมันก็รับ damage ได้นานขึ้น พอตัวแท้งต่อให้ตัวแท้งมีอมตะ มันรับ damage ได้มากขึ้น มันก็เข้าอมตะช้าลง เข้าอมตะช้าลง มันก็ยืนแทงได้นานขึ้น หรือตัว Void Shield Void แตกไปแล้ว ก็ยังยืนอึดได้กว่านานกว่าเดิม แล้วก็เปิด Void Shield ใหม่ได้ อะไรแบบนี้เป็นต้น ลูดี้จึงเหมาะกับการใช้เป็นแท้งรองนะครับ ในสำหรับทีมทั่วไป หรือถ้าใครจะใช้เป็นแท้งหลักต้องเป็นคนที่อัดเลเวลลูดี้หรือว่าอัดดาวลูดี้เนี่ยเยอะๆหน่อยถึงจะเอามาใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ หรือว่าดีกว่าตัวละครอย่างสายอมตะนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าลูดี้น่าจะเป็นตัวละครที่ดูใช้งานยากที่สุดนะครับในบรรดาเซเว่นไนท์ทั้งหมดนะ ตัวละครเซเว่นไนท์ต่อมาอีกตัวหนึ่งครับ ผมขอไล่เป็นเจฟแล้วกันเอ่อเจฟเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ คือเจฟเนี่ยจะสามารถ buff ความเร็วในการโจมตีได้เมื่อติด critical ซึ่ง buff ความเร็วในการโจมตีนี้เนี่ยในเกมตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีน้อยมากครับ มันมีแค่ออลี่คนเดียว ออลี่เนี่ยทับกับเจฟนะครับ ถ้าคุณมีออลี่แล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องเล่นเจฟ ซึ่งออลี่เนี่ยจะแจกเป็นออร่านะครับที่แจก buff ความเร็วให้กับทีมประชิดเนาะก็อาจจะทับกัน ถ้าใครมีออลี่แล้วเปิดได้เจฟเนี่ยอาจจะแอบเกลือนิดนึงนะ อันนี้นะครับเอ่อนอกจากนั้น skill ใช้งานของเจฟเนี่ยจะมี knockback นะ ซึ่ง knockback เนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าเล่นใน พี วี อี เนี่ยมันอาจจะน่ารำคาญนิดนึง เพราะว่ามันกระแทกมอนให้กระเด็นออก แล้วมันอาจจะทำให้ damage เรา drop ลงทำให้การผ่านด่านเนี่ยมันยากขึ้น <laughs> สมมติว่าคุณอาจจะผ่านด่าน สองร้อย ได้ คุณกลายเป็นว่าคุณอาจจะอยู่ด่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะ อ่ะ อันนี้คือข้อเสียของ knockback นะ แต่โดยรวมแล้วก็ buff ความเร็วในการโจมตีซึ่งช่วยเร่ง ดี พี เอส ให้กับทั้งทีมได้มากๆอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะของเจฟครับ เอ่อตัวต่อไปครับ คู่กับเจฟเราต้องพูดถึงสไปค์แล้วกันสไปค์เนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะใช้งาน ได้น้อยในแง่ของความจำเป็นในการใช้งานในช่วงต้นเกม เพราะอะไร เพราะว่าสไปค์นะครับจะมีเพิ่มความแม่นยำ แต่ เรายังไม่ได้ต้องการเรื่องของความแม่นยำมากนักจากที่ผมเล่นมาในช่วงเอ่อสองสามวันแรกนะครับ ตัวที่มีหลบเนี่ยจะมีบอสอยู่ แต่ว่าเราก็จะมีพวกตัว debuff ที่เป็นตัวลดหลบนะครับ ถ้าเป็นใครเล่นทีมตีไกลเนี่ยจะมีตัวลดหลบอยู่แล้ว แต่คนที่เป็นทีมตีใกล้เนี่ยอาจจะถ้าได้สไปค์มาอาจจะดี เพราะว่าใส่เป็น buff แม่นเข้าไปแทน ก็จะทำให้ทั้งทีมเนี่ยตีตัวที่มันหลบเก่งเนี่ยได้ อย่าง dungeon ดูลาฮานนะครับที่มันจะหลบได้ค่อนข้างเก่ง อันนี้ก็จะช่วยในส่วนนั้นได้ ในส่วนของการเล่น พี วี อี พี วี อี เอ่อ พี วี พี อย่างอื่นเนี่ยยังไม่มีทีมที่เป็นทีมเน้นหลบเป็นพิเศษมากมายนัก แต่ถ้าผ่าน สามวันแรกไปแล้วเนี่ยมันจะมีคนที่มีคริสครับ คริสเนี่ยจะมี buff หลบทั้งทีม เพราะฉะนั้นแล้วสไปค์น่าจะเป็นตัวที่สามารถเคาน์เตอร์คริสได้ในการเล่น พี วี พี นั่นเองนะ ก็เป็นตัวที่มีเงื่อนไขในการใช้งานนิดนึง ส่วน skill ของสไปค์เนี่ยเป็น skill slow ครับ เป็น skill เอ โอ อี นะ เอ่อ damage ไม่ได้แรงมากแต่ว่าเป็น เอ โอ อี แล้วก็มี slow นะครับ พร้อมกับ damage dot นะครับ อยู่ใน skill เดียวกัน น่าสนใจแต่ไม่มากนะครับผม ตัวต่อมาครับเราไปพูดถึงคริสแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เรา mention ถึงนะคริสเนี่ย ถ้ามองกลับกันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าคริสเนี่ยน่าจะน่าใช้กว่าสไปค์นะ เพราะว่า พอเราผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวแท้งเราจะเริ่มยืนไม่ได้แล้ว อย่างตัว แท้งที่มันใส่อมตะเนี่ย พออมตะหมด แปด วิเนี่ยมันตาย หรือมันเข้าอมตะเร็วนะครับ มันไม่พอ แปด วิไม่พอ อาจจะต้องใช้ประมาณสัก สิบสอง วิอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ถ้าเกิดเรามีหลบ ทั้งทีมติดมาเนี่ย ตัวแท้งหลบได้บ้าง มีจังหวะฮิลขึ้นมาจังหวะกดยาได้ มันก็จะยืนได้นานขึ้น ผมว่าเนี่ยน่าจะเห็นผลในการใช้งานเพื่อช่วยในการเอาตัวรอดกับทีมทำให้ทีมเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีขึ้น ถ้า damage เราถึงตีทัน เราก็จะผ่านได้ง่ายขึ้น รวมถึงเล่นใน arena ใน พี วี พี เนี่ย ก็ช่วยหลบ ทั้งทีม ผมว่าดีอยู่แล้ว ถ้าอีกทีมหนึ่งไม่ได้มีตัว buff แม่นเลยเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะ ส่วน skill ใช้งานจะเป็น skill ที่เน้นแรงตามเลือดนะ แต่จะไม่เกิดความเสียหายเพิ่มเติมกับเป้าหมายที่แข็งแกร่ง อันนี้ผมอ่านไทยแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าอ้างอิงจากภาคอื่นๆนะครับ มันจะตีความได้ประมาณว่ามันไม่มีผลกับ monster หรือถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ย เวลาเอาไปใช้กับ monster เนี่ย มันจะเป็นทำ damage เป็นตัวเลขที่ตายตัวแทน ซึ่งอาจจะกำหนดมาว่า สองหมื่น สามหมื่น อะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าทางตัวเกมนี้เนี่ยไม่ได้เขียนชัดเจนขนาดนั้น ถ้าเอาเป็นว่าถ้าไปตีคนเนี่ยมันหักเลือดได้เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ skill ตอนนี้นะ ซึ่ง late game ผมมองว่ามันจะดีตอนที่ตัวละครต่างๆเนี่ยเลือดเยอะมากๆ skill ที่จะส่งผลความแรงที่สูงมาก แต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลมากนักในแง่ของตัวเลขที่ถูกหักไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมาครับเราไปพูดถึงเดลโลนแล้วกัน อ่าเดลโลนเดลโลนนะครับจะเป็นตัว buff Critical Damage Critical Damage นะครับจะเป็น buff ชื่อ buff กระหน่ำนะเลเวลห้าตัวเดลโลนเนี่ย จะเริ่มมีปัญหาแล้ว ตัวแรกเนี่ยคือเจฟที่มีตัว buff ทับก็คือออลลี่ใช่ไหมเดลโลนนะครับจะทับกับโครอีในทีมประชิด และโนโฮในทีมตีไกล ถ้าเราได้เดลโลนมาในทีมประชิด เราแทนโคอี้ดีมากเพราะเดลโลนก็เป็นตัวประชิด แต่ถ้าคุณได้ เดลโลนมาแล้วคุณเล่นทีมตีไกลนะครับ อาจจะ มีปัญหานิดหน่อย แต่ว่าผมก็คิดว่าเดลโลนน่าจะดีกว่า คือเดลโลนเนี่ยจะช่วยเพิ่ม crit damage ให้กับทั้งทีมได้ นั่นหมายความว่าพวกตัว support หรือพวกตัวแท้งของคุณเนี่ย ก็ได้รับ buff crit damage ด้วยเช่นเดียวกันนะ ถ้าคุณใส่เป็นโนโฮมาเนี่ยโนโฮมันจะ buff crit damage ให้กับตัวตีไกลเท่านั้น แน่นอนว่าตัวโนโฮเองมันเป็นสายฟังก์ชัน มันก็จะไม่ได้ แล้วก็ตัวแท้ง เอ่อถ้าเกิดคุณใช้เป็นตัวแท้งมันก็จะไม่ได้ ใช้ตัว heal ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเดลโลนเนี่ยจะได้หมดเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกในการใช้งานแล้วกันสำหรับใครที่ได้เดลโลนมานะก็ ตีใกล้ใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นทีมตีไกลอาจจะ เกาเกาหัวนิดนึง เอาไปลองเล่นดูว่าอะไรดีกว่าแล้วกันนะครับ โอเค ส่วน skill ใช้งานครับจะมี ซี ซี ใบแบบวงกว้างนะ แล้วก็มี damage เท่าๆกันนะกับเซเว่นไนท์ตัวอื่นๆนะครับเออเซเว่นไนท์ทั้งหมดเนี่ยนอกจากราเชลเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างใกล้กัน ราเชลจะตีเบาสุดนะครับในบรรดาเซเว่นไนท์ทั้งหมดในแง่ของตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะ ตัวต่อมาครับก็พูดถึงราเชลเลยแล้วกัน ราเชลนะฮะจะ buff อัตรา critical นะครับในชื่อ buff เฉียบคม แน่นอน ถ้าเดลโลนตัวทับกับตัวออร่าราเชลก็ทับกับตัวออร่าอัตรา critical ครับ ซึ่งก็คือเซรากับอาริสนั่นเอง ถ้าคุณเล่นทีมประชิดคุณแทนเซรา ถ้าคุณทีมตีไกลคุณแทนอาริสนะเหตุผลเหมือนกับตัวเดลโลนเลย ทีมตีใกล้ดี ทีมตีไกลก็อาจจะเกาหัวนิดๆ ถ้าเกิดอนาคตคุณได้เซเว่นไนท์มาเพิ่มแล้วต้องถอดตัวเอ่อตีไกลออกเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะ เปลี่ยนไปเล่นทีมตีใกล้ดีกว่า <laughs> นั่นเองนะในอนาคตนะครับ โอเค ก็ตรงๆครับไม่มีอะไรมากครับ มี buff อัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ skill ใช้งานจะเป็นสถานะเผาไหม้ ซึ่งจะเป็น damage DoT นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่ราเชลมันมีในส่วนของเปอร์เซ็นต์ damage ที่น้อยกว่าตัวอื่นนะ เพราะว่าเรามีสถานะ DoT นะครับที่ต่อเลือดศัตรูได้นั่นเองครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับก็คือไอรีน ไอรีนเนี่ยจะเป็นตัว buff พลังโจมตีครับ เช่นเดียวกันกับราเชลและเดลโลน ทับกับตัวออร่าครับผม แต่ไอรีนจะมีภาษีดีสุด ในบรรดา สาม ตัวที่พูดมาก่อนหน้านี้ เพราะว่าตัวละครที่มันจะทับกับไอรีนนะครับ มันคือหมิงหมิงแล้วก็ฮาวนะครับ ซึ่งทั้งหมิงหมิงและฮาวเนี่ย มันเป็นตัวละครระดับ epic อ่าแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างเซราอย่างโคอี้อะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นระดับ unique มันก็จะมี stat รองลงมาจาก legend ไม่เยอะใช่ไหมแต่พอเป็น epic เนี่ย epic เนี่ย ผมมองว่ามันต่างกันเยอะมากแล้ว ถ้าได้มาเนี่ยคือแทนได้เลยอย่างสบายใจครับผมในส่วนไอรีนนะ มันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ ซึ่งตรงกับหมิงหมิงในทีมประชิด แล้วก็ฮาวในทีมตีไกลนั่นเอง ส่วนสกิลใช้งานจะมีสถานะนะครับที่เป็น ซี ซี อัมพาตทำให้ขยับไม่ได้ แล้วก็สกิล damage จะเป็นวงกลม สาม เมตรนะสำหรับตัวไอรีนครับ อันนี้ก็มาดูทั้งหมดนะครับของ Seven Knights นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหน้าเอกสารที่ผมสรุปมาให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับอ่าไอรีนนะครับทับกับหมิงหมิงแล้วก็ฮาวนะ แต่ตัวอื่นเช่นเซบาสเตียนคิริเอลสปีน่าเนี่ยจะมีชื่อ buff critical ที่แตกเอ่อ buff โจมตีที่แตกต่างกันออกไปทำให้ buff เนี่ยไม่ทับซ้อนกัน สามารถเอาไป buff ได้เลยครับ ราเชลนะครับ อัตรา cri นะครับเซราอลิสทับ ไรอันไม่ทับ เดลโลน cri damage ครับโคอี้โนโฮทับลูลี่ไม่ทับนะ เจฟครับ buff speed ครับ มีออลี่ทับตัวเดียวนะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นออกาคิริเอลสโนเลตแล้วก็เอสปาดาอันนี้ไม่ทับครับ เพราะว่าชื่อสกิลไม่เหมือนกันคริส buff หลบนะครับ ตัวออร่าไม่มีนะ ตัวอื่นๆก็จะมีไลอันอาริมมิลาดนะครับ อันนี้จะไม่ทับกันสไปค์ครับเพิ่มแม่นในเกมตอนนี้ยังไม่มีตัวอื่นเลยนะ จริงๆสไปค์เนี่ยดูเป็น Exclusive ที่สุดนะครับ ในบรรดาตัวเซเว่นทั้งหมดนะ มีโอกาสที่หุ้นน่าจะขึ้นในอนาคตได้ ตอนที่คริสเนี่ยเยอะๆนะครับสไปค์น่าจะมา แต่ถ้าถามว่าในการใช้สไปค์ในการลุยด่านต่างๆเนี่ยผมยังมองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะส่วนลูดี้ตัวออร่าไม่มีนะครับ จะมีทับก็เออจะไม่ทับก็จะเป็นฮามานเฮลิเนแล้วก็อีวานที่จะมีชื่อสกิลไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลตอนนี้ ถ้าถามผมว่าผมอยากได้ตัวอะไรแล้วก็ไม่อยากได้ตัวอะไรที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยคือผมอยากได้ไอรีนครับมากที่สุด เพราะว่ามันสามารถแทนตัวการ์ดชมพูได้ก็คือหมิงหมิงกับฮาว จะได้ทำให้ทีมเนี่ยพลังสูงขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะครับอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดผมเล่นทีมประชิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยไอรีนจะดูภาษีดีขึ้นเยอะมากครับรองลงมาก็จะเป็นราเชลครับที่อยากได้นะ แน่นอนว่า buff cri เนี่ยอัตรา cri เนี่ยมันสูงกว่าตัวละคร support ในเกมออร่าตอนนี้ ก็เป็นราเชลครับรองลงมาอีกทีนึงก็เป็นเดลโลนครับ ก็มาแทนตัวการ์ดเอ่อการ์ดแดงเหมือนกัน แล้วก็สี่ตัวล่างจากใจผมผมแอบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่ถ้าต้องได้จริงๆเนี่ยก็เอ่อเจฟหรือคริสนะฮะเจฟเนี่ยจะเพิ่มตีเร็วทำให้ ดี พี เอส เนี่ยเร็วขึ้นแรงขึ้นแน่ๆอยู่แล้ว ส่วนคริสเนี่ยช่วยเอาตัวรอด ผมอยากได้ สอง ตัวนี้รองลงมานะครับหกกับ เจ็ด นะ แล้วก็มาถึงบรรทัดที่ หก กับบรรทัดที่ เจ็ด ส่วน สอง ตัวสุดท้ายที่ผมยังไม่อยากได้ตอนนี้นะครับ ก็คือสไปค์กับลูดี้ลูดี้ผมยังไม่อยากได้มากที่สุด เพราะว่ามันดูแล้วอาจจะใช้งานยากถ้าเราไม่ได้ไปปั้นต่อ โอกาสใช้ยากมากเลย ยกเว้นว่าเอาไปใช้แค่ตัวแท้งสำรองในบางด่านเท่านั้น ซึ่งเราก็ไปใช้ตัวแท้งสำรองเป็นตัวอื่นก็ได้ เป็นตัวอมตะสองตัวก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนสไปค์เนี่ยอย่างที่บอกไป อาจจะหุ้นขึ้นในอนาคตครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็น ส่วนตัวนะครับคร่าวๆของผมว่าในช่วงที่ผมเล่นเกมมา สองสาม วันเนี่ยนะครับ ตัวไหนมันดูน่าสนใจแล้วก็ไม่น่าสนใจในความคิดผมนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอนาคตมันอาจจะมีการใช้งานที่แตกต่างออกไป และตัวละครที่อาจจะไม่เก่งวันนี้ อาจจะเทพซ่าในวันหน้า หรือตัวละครอย่างลูดี้ที่ถ้าเป็นสายเปย์จะเก่งมาก แต่ถ้าเป็นสายฟรีอาจจะปั้นยากและใช้เวลานานกว่าเขาจะเก่งนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย สวัสดีจ้า